ไม่ธรรมดาจริงๆ เปิดราคามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส 2021 พงมากสมเป็นระดับจักรวาล จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2021 และในปีนี้สาวงามผู้คว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จคือฮานาส เคอร์แซนฮู ผู้ประกวดจากประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ ทำให้เธอนั้นกลายเป็นสาวงามที่สามารถคว้ามง3จากเวทีมิสยูนิเวิร์สสำเร็จนั่นเองค่ะ และรางวัลสำหรับนางงามจักรวาลคนใหม่ โดยอ้างอิงจากรางวัลปีอื่นๆ ผู้ครองตำแหน่งจะได้รับรางวัลจำนวนมากรวมมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนี้ มงกุฎประจำตำแหน่งจากแบรนด์มูอวัตที่ชื่อว่า Power of Unity พลังแห่งเอกภาพ ใช้เพชรรอบมงกุฎรวม 1,770 เม็ด น้ำหนักรวม 167 กะรัต รวมถึงเพชรเม็ดกลางสีทองน้ำหนัก 62.83 กะรัต มูลค่ากว่า 150 ล้านบาท เป็นมงกุฎนางงามจักรวาลรุ่นที่ 11 เป็นมงกุฎนางงามที่แพงที่สุดในโลก เงินเดือนตลอดทั้งปีตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง อพาร์ตเมนต์สุดหรูในมหานครนิวยอร์กตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่ง รวมถึงค่าครองชีพ พอร์ตโฟลิโอนางแบบจากฝีมือช่างภาพระดับแนวหน้า บริการทันตกรรม การให้คำปรึกษาด้านผิวและผลิตภัณฑ์ดูแลผิว การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและโภชนาการอย่างมืออาชีพ ตัวแทนมืออาชีพจากองค์ประกวดมิสยูนิเวิร์ส การดูแลรูปลักษณ์และสไตล์ส่วนตัวโดยนักออกแบบแฟชั่นจากกองประกวดมิสยูนิเวิร์ส